สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันว่างนะฮะ หลังจากที่เราได้มาพักผ่อนที่พักนครนายกนะครับ Homestay and Camping นะฮะ by CK House เราได้เดินทางมาน้ำตกใกล้เคียงนะฮะเป็นน้ำตกที่ผมไม่เคยไป แล้วก็เป็นน้ำตกที่เข้ายากต้องใช้รถสองล้อเข้าเดินทางเข้าไปข้างในนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะออกแล้ว วันนี้เราจะเดินทางโดยพาหนะนี่ฮะ ลิงน้อยครับ กอริลลาลิงน้อยนะฮะ เราจะลุยเข้าไปในทางเข้าน้ำตกที่หินเนี่ยเยอะมากนะฮะ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ดูจาก Google Map แล้วก็คิดว่า รถน่าจะเข้าไหวฮะ น่าจะไหวนะ โอเค เราเดินทางกันต่อปะโอเค มีปลาด้วยฮะ ปลาตอด ต้นไม้ใหญ่เขาบอกว่าล้มทับลงมาก็เลย มองไม่เห็นตัวน้ำตก มันจะต้องลุยเข้าไปอะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้มาถึงแล้วล่ะ โกกทุเรียน เพิ่งจะเคยมา เงียบมากครับ มีแต่เราคนเดียวเลย เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับ เราพบกันครับ เรามาต่อกันอีกที่นะครับ ตะกี้ไปยังไม่สุด เรากำลังจะเข้าคลองมะเดื่อครับ เราต้องหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตครับ เที่ยวแบบที่ไม่เคยเที่ยว เช่นครั้งนี้ กอริลล่าครับ ลุยคลองมะเดื่อ ทางเข้าคลองมะเดื่อนะครับ อย่างมันน่ะโคตรมันนะวันเนี้ย แม่งโคตรตะลุยอ่ะ อยากให้มากันเยอะครับ โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวเราจะไปถึงคลองสามวันนี้ สุดยอดครับโคตรมัน ก็วันนี้มาคลองมะเดื่อ น่าจะสาแก่ใจแล้ว รถเราต้อง มาอีกทีตอนที่น้ำมัน ลดมากกว่านี้ ถึงจะไปบรรลุที่คลอง2และคลอง3ได้ วันนี้คลอง1ก็ไม่รอดแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า ไป bye bye ด้วยกอริลล่า bye bye ด้วย โอเค